แต่นี้เพิ่มเป็นแปดแล้วมีโดเมนด้วย
อาจารย์ชี้ผิดไหม
มีกฎว่า
อ๋อผมผิดเอง
เจ้า category นี้ ถ้าอยู่ต้นประโยคใช้สอตัวใหญ่ อยู่กลางประโยคตัวเล็ก เช่น order Carnivora ตัว O ใหญ่ Carnivora is in order is the order Carnivora is an order order ตัวเล็ก ฟังออกไหมเนี่ย ถ้าต้นประโยค order Carnivora composed of order ตัวใหญ่เพราะอยู่ต้นประโยค ถ้า Carnivora of an order in class Mammalia order O ตัวเล็กเข้าใจนะครับ O เล็กนะเพราะอยู่กลางประโยคใช่ไหม นี่ยกตัวอย่างให้ฟังภาษาอังกฤษอะเวลาเอาไปอ่าน ขึ้นประโยคเลย order Carnivora composed of อะไร bear tiger อะไรก็ order อยู่หน้าประโยคใช่ไหมก็เป็นตัวต้นภาษาอังกฤษธรรมดาตัว O ใหญ่นะ แต่ถ้าเป็น order อยู่กลางประโยค นะ Carnivora is one of the order of class Mammalia O ตัวเล็ก เข้าใจนะแต่ taxon หรือ taxa อยู่ที่ไหนตัวใหญ่เสมอ ยกเว้นตัวหลังนี่ Americanus ตัวเล็ก นะ ไอ้อื่นๆนี่จะอยู่กลางประโยคหน้าประโยคใหญ่เสมอ Ursus Ursidae Carnivora Mammalia ตัวใหญ่ทั้งนั้นเข้าใจนะครับ และจำไว้สปีชีส์มีสองคำ นะ สมัยก่อนตำราเก่าๆพอตรงนี้ปั๊บปิดอันนี้เลย ผิด เดี๋ยวจะบอกผิดเพราะอะไรนะ นะเพราะว่าเขาบอกอ้าวก็ domain Eukarya kingdom Animalia Porcinus Ursus species ก็ไม่ต้องมี Ursus ที่ americanus เลยบอกไม่ได้ ผิดเพราะเหตุใด พี่ในใจนะเดี๋ยวเราเฉลยแล้วตรงไหมตรงใจไหม นะโอเค ปัจจุบันนี้ต้องเขียนสองคำเสมอ นะ ปีชีต้องมีสองคำนะโอเค นะนั่นคือ classification นะครับ ต่อไป identification อ่า ฟังแล้วกันการค้นหา ตรวจสอบ เพื่อให้ได้ชื่อวิทยาศาสตร์ ประจำกลุ่ม โดย อาศัยหลักฐาน ที่มีผู้ทำมาก่อน อาจเป็นการ ทำ โดยอาศัย ความรู้ ความชำนาญ ที่มีมาก่อนนะคืออาจใช้หลักฐานจากคนอื่นหรือตัวเองก็ได้นะครับ การจะ ตรวจสอบ หรือแปลอีกทางว่าวินิจฉัย ก็ต้องใช้กุญแจ อะไรครับกุญแจ คีย์ แต่เขาไม่เรียกแล้วสมัยก่อนเรียกกุญแจแต่ไม่ได้คีย์ไม่ได้แปลกุญแจเสมอไป ใครทราบแปลว่าอะไร รูปวิธาน ใช้รูปวิธาน นะ ซึ่งโดยมา จะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือ dichotomous key ใช้ key ที่แยกทีละสองแฉกนะ อีกอันหนึ่งคือใช้เรียกว่า key รูปภาพ Pictorial key P I C T O R I A L Pictorial key ใช้รูปนะฮะอ่าของเราก็ส่วนมากจะใช้ตัวอักษรกันก็ dichotomous คืออาศัยความแตกต่างทีละคู่ นะ ในสัตว์เขาจะมีตัว เอ บี ในพืชก็จะไม่มีฮะ อันนี้ก็ไว้ตอนเรียนพืชก็จะมีตัวอย่างขีว่าเขาไม่ใช้ เอ บี ใช้ หนึ่งแล้วก็ ลอยๆเลยก็สงสัยก็ทำเขารู้อะไรก็ไม่รู้นะว่าอันไหนไหนล่ะของเราไม่ได้ของเราต้อง A กับ B นะฮะ หรือกอขอก็ได้นะครับ ตัวอย่างแรกเป็น Key to Phyla เรามีสัตว์อยู่ประมาณเก้าไฟลัมเก้าไฟล่านะถ้าภาษาไทยก็เก้าไฟลัมนะฮะ ก็จะมาแยกออกจากกันได้อย่างไร อันนี้เนื่องจากการทำ dichotomous key ดูจากภายนอกเท่านั้นนะครับ นะ ภายนอก เพราะว่าจะเห็นชัดเจนนะถ้าลึกๆซึ้งถ้าอันไหนมันลำบากค่อยดูข้างในแต่นี้ภายนอกก็ชัดแล้วนะ ตัวอย่างอันแรกดูรูพรุนนะ ถ้ามีรูพรุนปั๊บพอลิเฟอร่าเลย ไม่มีรูพรุนที่เหลือทั้งหมดอีกแปดไฟลัมไม่มีรูพรุน ถัดไปก็ดูข้อสอง ข้อสองมาจากไหนมาจากข้อหนึ่ง B ก็แบ่งเป็น A radial symmetry สมมาตรรัศมี กับ B lateral symmetry สมมาตรด้านข้าง รัศมีนั้นมีสอง ไฟลัม นะคือทีโนฟอรา กับไนดาเรียนี่ตอนนี้ก็อันเก่าไปหน่อยนะครับใช้เซนทราตาตอนนี้ก็เลิกใช้ไปแล้วนะครับ ขอให้แก้ด้วยนะครับเป็นไนดาเรียนะครับ อันนี้เขาเลิกใช้แล้วเซนทราตาใช้ไนดาเรียแทน ทีนี้เนื่องจาก เราดูตัวเต็มวัย เพราะนั้นมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็น เรเดียลคือ Echinodermata แต่นี่พอเราเรียนละเอียดจริงๆแล้ว Echinodermata เนี่ยถ้าเราจัดจริงๆแล้วมันอยู่ในพวก bilateral symmetry เพราะว่าตอนเป็นลาวามันเป็น bilateral ดังนั้นอย่างเราดูตัวเต็มวัยมา key เพราะนั้นต้องเป็นอันนี้ เพราะนั้น key ของไฟลัม Echinodermata ต้องมีสอง key key หนึ่งใช้ดูตัวเต็มวัยอีก key หนึ่งตัวใช้ดูตัวลาวา นะนี่เป็น key หนึ่ง ที่ใช้ตัวเต็มวัยเพราะนั้นก็ใช้ถือว่าเป็น radial symmetry นะครับ อ่ะ ก็มาพวก radial ก็มีสองตัวนะโครงร่างแข็งมีหนามก็ Echinodermata กับโครงร่างไม่แข็งก็เป็น Cnidaria ข้อสี่ มาจากข้อไหน สอง บี คือพวกมี bilateral symmetry ก็จะมีลำตัวสองแบบ A มี segment มีข้อปล้อง ข้อปล้องมีเยอะๆเลยก็ยังบอกไม่ได้ก็ไปข้อห้า B ไม่มี segment ก็เยอะเหมือนกันก็ไปข้อหก ข้อ ห้า เอ มาจากโทษข้อห้ามาจากข้อ สี่ เอ ก็คือ segment ก็มีสองแบบมี joint แปลว่ามีข้อ ก็คือ Arthropoda และสัตว์ขาข้อ ผมเรียกสัตว์ขาปล้อง เราแยกเรียกเราอยากเรียกขาข้อมากกว่าเพราะถ้าลำตัวเรียกปล้องถ้าขาเป็นข้อมันจะได้แยกกัน B ไม่มี joint appendage ก็คือขาไม่เป็นข้อก็คือ Annelida อ่าข้อหกมาจาก ข้อ สี่ บี คือพวกไม่มี segment A มีฟุต คือตีนก็คือ Mollusca B ไม่แบ่งอ่าเป็นส่วนส่วนชัดเจนไม่มีฟุต ก็เป็นข้อเจ็ด ข้อเจ็ด มาจาก หก บี คือพวกลำตัวไม่แบ่งชัดเจนก็มี A ตัวแบน Platyhelminthes นะกับตัวกลม Nematoda นะครับ นั่นคือระดับไฟลัมจะดูง่ายเพราะว่ามันใหญ่ พอมา อันที่สอง Key to the class of Arthropoda อันนี้ดูระดับระดับคลาสเลย อ่า อันนี้เออเรามีตัวอย่าง ย่อมาให้ดูนะฮะแจกไปแล้วใช่ไหม มีสัตว์หกตัว อันนี้ตอน ครั้งที่สาม เราจะฝึกทำ key ฝึกเลยนะฮะ ผมเป็นนักเรียนนะฮะไม่ทราบบางคนเรียนมาก็ทำได้เลยบางคนเรียนมาก็ลองฝึกทำนะฮะ อันนี้เรา run run คือ เอาของ มี key ทำ key เรียบร้อยเอาของมาดูว่าไฟลัมอะไรคลาสอะไร ฝึกทำ key คือเอาของมาให้ทำตัวนี้ อันนี้ยากกว่าถูกไหม ถ้า run นี่ก็มีมาให้เลยแล้วก็มาดูตามเขาแต่ถ้ามีของไม่ให้แล้วเราทำ key ดีไม่ดีอยู่ที่ว่าถ้า run แล้วเขาเรียกตก key มีของอยู่ห้าขวด พวกอาจารย์ไปทำ key มาแต่ละคนไม่เหมือนกันก็เอาห้าขวดมา run ปรากฏว่าเอาตัวอื่นนอกจากห้าขวดมาเพราะห้าขวดนี้มันเราทำมาก็เห็นเอาตัวอื่นมาแต่อยู่ในคลาสเดียวกันกับห้าขวดนี้มา run บางตัวตก key ใช้ไม่ได้ แปลว่า key เนี่ยไม่มาตรฐานใช้ได้เฉพาะตัวห้าขวดนี้พอนอกห้าขวดใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ต้องให้ทุกตัวในคลาสนี้ run ได้หมดเลย ฝึกนะฮะไม่ต้องคือเราฝึกดูว่าเราทำเป็นยังไงนะ อ่ะอันนี้ก็มาฝึก run ก่อน ในหกอันเนี้ย เราจะดู ดูของมีนะฮะ จะดูอะไรก่อนครับ หนวด อ่ามีหนวดมีอะไรบ้างเบอร์อะไรบ้างหนวด เบอร์ หนึ่ง อ้าวข้าง หนึ่ง สี่ห้าหกเพราะฉะนั้นเราก็บอกไม่ได้ว่าตัวไหน ไม่มีหนวดก็สองกับสามนะเนี่ย นะ เขียนแล้วตัวใหญ่ๆดี นะ มีหนวด มีสองตัว ไม่รู้ตัวไหนเอ้ยมีสี่ตัวโทษ ก็ไปเบอร์สอง ไม่มีหนวดก็ยังไม่รู้อีกไปเบอร์ห้าอ่า หนึ่ง สี่ห้าหกมีหนวดแล้วจะแยกได้ยังไง จำนวนเลยอ่านะอันแรกดูมีไม่มี ถ้ามีก็จะมีหนึ่งคู่กับสองคู่หรือจะหนึ่งคู่มากกว่าหนึ่งคู่ก็ได้ ถ้าสองคู่ก็เลยนี่กุ้งครัสเตเชีย คู่เดียว เยอะเลยเบอร์หนึ่งก็คู่เดียวเบอร์ห้าเบอร์หกคู่เดียวหมดจะลงก็ยังบอกไม่ได้ว่าอันไหนก็ต่อไปข้อสาม ข้อสามดูขา มีสามคู่กับมากกว่าสามใช่ไหมมากกว่า สามคู่ก็คือเบอร์หนึ่งแมลงใช่ไหมเบอร์หนึ่งแมลง มากกว่าสามก็คือเบอร์ห้าเบอร์หก นะครับ อ่าได้ไป Crustacea Insecta แล้ว อ่าต่อไปพวกมีขามากกว่าสามคู่ก็ดูเบอร์สี่ ดูว่าแต่ละปล้องมีขากี่คู่เห็นไหม ถ้ามีคู่เดียว ก็ มีสองคู่ก็ ลองเขียนนะฮะคำอ่านแล้วดูที่ใครเขียนถูกหรือผิดบ้างช่วยเขียนนะฮะ คำอ่าน ไม่ต้องบอกนะช่วยเขียนภาษาไทยอ่านว่าอะไรเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าถูกกันทุกคนหรือเปล่า ให้เขียนให้เขียน เดี๋ยวครับ ชิโลโปดานะครับโอเคนะ อันนี้แน่นอนอะไรครับ ไดโปรโพดาอ่าพวกมีขาห้าคู่เออโทษพวกที่มีไม่มีหนวดก็มีสองอัน ขาคู่ ขาสี่คู่